ไม่ต้องว่าว่าอยู่แล้วจะฆ่าฉันที่คนก็ฆ่าไปเลย
อืม อืม
ฉันว่าอย่างเงี้ยจะฆ่าฉันก็ฆ่า
ยายยายหยุดพูดก่อนเดี๋ยวเขาจะ
มันห้ามไม่ได้หรอก
แล้วปกติ
มันอาบน้ำมันเคยเดินไปเลยมันมาเอาอะไร
อ๋ออ๋อ
ออกมาโค้งออกมา
อืม
เขาหันหน้ามาตรงไหน
อย่ามานอนไข่เนี่ย
หันหน้ามาข้างนอกเหรอ
หันหน้าไปข้างในค่ะ
หันหน้าไปข้างในนะ
เนี่ยหันหน้ามาตรงนี้นี่ตัวอยู่ตรงนี้แต่งอขาออกแต่ตู้เย็นเนี่ยมันทับมันทับแค่ช่วงนี้
อืม อืม
เมื่อไหร่นี่
แล้วใครเป็นคน
ยายยกเองยกแล้วเอาพวกเข้า
อุ้ยยกไหวเหรอ ยกไหวเหรอ
อืม
จ้า
แล้วตอนนั้นปลั๊กมันหลุดลงซ้ายมันคนถอด
ปักปักไม่หลุด
ปลั๊กยังไม่หลุด
ล้ม
จ้า
ตู้เย็นเปิดหรือเย็นปิด
ที่เย็นจะปิดออกมาอ้าออกมาค่ะ
เปิดเปิดตอนตอนทับเพราะว่า
โอ้ได้ยินเสียง
จ้ะเขาก็จะไปได้
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงล้ม
จ้ะ จ้ะโฮมมายายก็ออกมาดูเลย
อืม
ไม่นานไม่นอนเลย
เขาทับช่วงไหนอะใหญ่ทับช่วงหัวหรือว่าช่วง
จ้ะ มันทับเพิ่งหัวไหล่นี่ค่ะหัวนี่ไม่ทับค่ะ
ช่วงหัวไหล่ อืม
หัวไหล่ก็ขาขาไม่งออยู่ขางออยู่แต่มือมือ
แต่ไฟแต่แต่ไฟไม่ได้ดูดนะ
แต่ไฟไม่ดูถ้าดูยายก็ต้องตายที่ยาย
อ๋อยายยกยายยกขึ้นด้วย
อ่า ยายไม่ยกขึ้นเอาตู้เย็นขึ้น
อืม
แล้วยายก็ประคองเขา
อืม
ประคองเขาขึ้นมานั่งกอดเขาแล้วก็คองถามว่าไหวไหมลูกมันบอกว่าไหวก็เลยเอาไปเข้าไปนอนในห้อง
อ๋อไม่สลบเลยนะไม่สลบเหรอ
อืม อ๋อตอนนั้นตอน
ไม่มาเลย คนก็จะทักอยู่ ก็จะนวดอยู่ แม่บอกเอารถมาเอาไปเถอะอย่าไปรอรถเขาเลยป้าสองคนเนี่ยนั่นแหละ เอาประคองเขาไปถามมาทำอะไรนี่รู้ลูก
อืม อืม
ถามไหวว่าเขาก็ค่อยเอาเข้าไปเขาก็อ้วน
เอาเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
จ้ะ